แล้วก็เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบุคลากรที่เสียชีวิตไปนะครับ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์สนิท เหลืองบุญนาค อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย
ทั้งหลายกราบออกมาครับ กราบ โอชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สรณัง คัจฉามิ
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇātipātā
Yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhaṃ.
Gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ ca etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā. Bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaro purisadammasārathi ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu jayamaṅgalaṃ. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ māravantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano vidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā
ในครั้งนี้ก็ถือว่าได้บุญได้กุศลนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้
Oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho.
ครับ หลังจากได้ถวาย
เนี่ย เป็นเครื่องใช้คือรถคือรางเนี่ยเขาบ่ขับมันบ่ไปเอาจอดไปได้มันก็อยู่หั่น โหพี่ใจพี่ผู้พาไปพามาพาอยู่พากินคือผู้ฮู้ ใจคือตัวฮู้คือความฮู้ จิตคือตัวคิดบ่เนี่ย คนเฮาลำไปโลกกับความคิด ไปโลกกับความคิดไปกับความคิดเบิดมันคิดหักหักมันคิดสร้างก็สร้างของมัน มันคิดนั่นก็ไปเป็นอันนั้นเบิดบ่มีใจคือใจตัวรู้รู้ดีรู้ชั่วรู้สุขรู้ทุกข์รู้ร้อนรู้หนาวรู้อิ่มรู้หิว นั่นน่ะพาอยู่พากินพาไปพามา พาให้ดีให้ชั่วอยู่เนี่ยคือใจ เพราะฉะนั้นเพิ่นจึงให้เฮ็ดบุญให้ใจให้ใจมีบุญ ชำระสาล้างเอาใจบุญเฮ็ดบุญนะบุญคือเครื่องชำระสาล้างจิตใจของเนี่ย ให้มันสะอาดทุกอย่างก็จากใจเนาะสำเร็จด้วยใจ ใจเพิ่นว่ามโนมโนแปลว่าใจมโนปุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมายาเนี่ย ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธานทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยใจ มันไปเบิดแล้ว แต่ใจยังคือเก่าอยู่เนี่ย ใจนั้นบ่แก่ใจนั้นบ่ตายใจมีบุญก็เกิดมากับบุญคืออย่างเราเห็นกันอยู่เนี่ย สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
รัตนตยานุภาเว
นะรัตนะ อปราชิตบัลลังเกสีเสปัตวิปุคเร อภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปะตัวปะโมนรพันตเต ปาดากิเน